หลังจากใช้สลิงเราก็มาเปลี่ยนเป็นสเตย์ คอยดูครับ ไอ้50แรงดึง500แรงมันจะขึ้นกันไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สเตย์ขาด สเตย์ขาดครับผมเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว ว่าได้ดำลงเปล่า ได้ดำลงเปล่า
ดำลงแล้วรถไถดันเอาไปเว้ย
ไว้ด้านประกาศ
หนักมันหนัก หนักปวดหนักฟางน้ำเนี่ย
สรุปแล้วไม่ขึ้นครับผมไม่ขึ้นนะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับสเตย์ก็ขาดสลิงก็หลุดสลิงก็ขาด
มันหนักให้ปวดมันปวดเนาะ
สลิงก็ขาดสเตย์ก็ขาดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม การลากรถของเราก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับล้อจมไปครึ่งล้อ นะครับ หัวก็จะทิ่มลงในนา นะครับ สเตย์10 ตันยังขาดเลยครับสเตย์10 ตัน ขาด เอาไปเย็บใหม่ ไม่งั้นก็จะเอาไปทำสายสะพายตัดหญ้า
เอาหินลงก่อนแล้วจะหินไป น่าจะสายพวก มันพี่ของกล้องนะ เดี๋ยวเขาจะเอาหินลงก่อน
เอาช่วงนี้มันไง
ไปถอยทาง
ตัดหญ้า โอเคครับผม สงสัยต้องดำลงครับผม